ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนคะรถสวยๆ พร้อมใช้งานคันนี้จะบอกว่าเป็น Vios ที่แต่งมาหล่อมากนะคะ แต่งหล่อนะทุกคนนะคะ ทุกอย่างต้องเดิม เลขเครื่องตัวถังใดๆเดิมหมดเลยนะคะ เพราะเราคัดคุณภาพพรีเมียมมาให้ค่ะ วันนี้ค่ะรายได้หมื่นต้นๆ ไม่รู้จะออกคันไหนดี แนะนำเป็นคันนี้เลยนะ รถ สี่ ประตูยอดนิยมเครื่อง พันห้าร้อยซีซี คันนี้ค่ะ Vios หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้รถสวยๆ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาท พิเศษเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลงแม็กยางให้ชุดใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเลยจะซื้อสดก็ได้ เทิร์นรถจัดไฟแนนซ์ดูแลให้ได้หมดนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หมดนะ รับประกันว่าเพื่อนๆจะได้รถที่คุณภาพดีๆ ให้ได้ใช้งานกันค่ะ และนี่คือ Toyota Vios นะคะ สีดำนะคะ กระจังหน้านะคะ สวยๆ แบบนี้พร้อมชุดไฟหน้าฮาโลเจนด้วยเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะคะ ในส่วนของ ล้อนะคะ ได้ล้อที่เป็นล้อแม็กนะคะ พร้อมยางจัดให้ชุดใหม่เลยจ้า กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มข้างมาให้ มือจับนะคะ เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวพลอยเปลี่ยนฟิล์มให้นะนะคะ นี่รถนะคะเข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันความเดิมแบบนี้เลยนะคะ ปลายท่อไทเทนะคะ เป็นท่อลั่นๆกำลังเพลาะกำลังดีค่ะ เซ็นเซอร์หลังอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ ภายในค่ะนะคะ พื้นที่ของ ห้องเก็บของนะ รถมอมแมมหน่อยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะ นี่นะคะภายในนะคะได้พื้นที่กว้างเลยแม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ รถเดิมๆเลยทุกคนขานี่ค่ะ บรรยากาศก็กว้างๆอ่ะจุของได้เยอะอ่ะนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของ ผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในนะคะผู้โดยสารนะคะได้ชุดเบาะนะคะ ที่นั่งนุ่มสบายแน่นนะคะ แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะนี่จ้ะเพดานก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของคนขับกันค่ะ เบาะนะคะได้เบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะคะพวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag ด้วยนะทุกคนนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของกุญแจสำรองมาให้ด้วยค่ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งไปแสนสองถือว่าปกติเลยนะคะ นี่จ้านะคะ จอตรงกลาง สวยๆมีมาให้นะคะ เป็นจอ Android นะคะ เข้าเชื่อมต่อได้ทุกแอปพลิเคชัน คนขาจอใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นวิทยุระบบนำทางบลูทูธเพลงนะคะ เอ วี in ทุกอย่างได้หมดเลยนะ แล้วเขาก็จะมีกล้องนะคะที่เป็นแบบกล้องวิดีโอด้านหลังที่เพื่อนไปติดเพิ่มเติมก็ได้ด้วยนะคะ นี่หัวเกียร์ซิ่งตรงนี้มาให้ ไฟด้านบนนะคะเป็นไฟสวยๆด้วยนะนี่คือกล้องนะคะที่ติดรถมาให้ด้วย ทุกคนคะคันนี้นะคะเป็น Vios อีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าโอ้โหได้ไปคือแบบคุ้มอะนะคะพิเศษพิเศษแบบนี้ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะรายละเอียดต่างๆ ลงให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ